นี่นะคะ นี่นะคะสวยๆ เป็นงานฝีมืออุ้ยดูได้ไหมเนี่ย ดูได้ไหมนี่นะคะ เขาใช้อะไรอ่ะพี่เนี่ย ใช้เชือกปอนะ นี่นะคะ เชือกปอทั้งหมดเลยเนาะ นี่มังกรใช่ไหมนี่ห้องมังกร
ข้างในเป็นลวดเด้อดัดงอได้
เป็นอะไรนะคะ
ข้างในเป็นลวดจ้าดัด
อ๋อเป็นลวดเนาะ
โชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหม
ใช้เอาพูดได้เลย
โชว์ได้ยังโชว์ได้ยัง
จ้ะ ได้เลย
นี่นะช้างงอได้ ให้มันนั่งได้
เขาใช้อะไรทำนะใช้เชือก
เชือกจ้ะเชือกปอจ้ะ
ปอแล้วด้านในเป็น
เป็นลวดค่ะ
ใช้ลวดเอานะคะ
ใช่ค่ะ ไอ้งวงงะงวงงอได้งาก็งอได
หักงอได้เลย
้
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
โอเค ไม่
ก็ได้
นี่นะคะ
เป็นเชือกปอกระสอบเนาะแล้วข้างในจะเป็นลวดค่ะมันก็จะงอได้
นี่
มันก็จะงอได้เป็นเชือกกระสอบ
อ๋อเชือกปอ
อันนี้คือเป็นเชือกธรรมชาตินี่คือสีธรรมชาติอันนี้คือเอาไปย้อมก่อน ไปย้อมแล้วมาทำอันนี้จะทำ
อันนี้คือสีธรรมชาติแต่ตัวนี้ย้อมเอาไปย้อม
ยีราฟ
แล้วแต่เราจะใส่ไปจะใส่สีอะไรอะไรเนาะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็งานฝีมือเช่นกัน อันนี้ใช้ นะคะ นี่นะคะข้างในก็จะเป็น ศูนย์อาหารนะคะเนี่ยวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก พาชมบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟ สวัสดีค่ะ คนสวย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สู้ๆนะคะขายดีขายดีค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นหลอดไฟนะคะ
สินค้า handmade ค่ะคุณลูกค้าเชิญเลยนะคะนั่งได้ตามสบายเลยนะคะ
ถ้าเกิดลูกค้าสนใจจะสั่งล่ะ สั่งได้ที่ไหนคะ
ค่ะได้เลยค่ะโคมไฟไหมคะได้เลยนะคะ IG ก็ Cotton Ball ค่ะ
โอเคค่ะ ตามนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเมืองเด็กเสื้อเด็กนะคะน่ารักน่ารักเฮ้ยไม่ใช่นี่เสื้ออย่าง พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็คนก็แน่น พอสมควรคนเยอะ แม่ข้าเมือง ผ้าถุงนะคะ อันนี้เย็บเรียบร้อยแล้ว
ได้เลยค่ะ ถามได้นะคะ
แล้วมีไส้กรอกด้วย
ไม่หรอกขายมาตลอด
สวัสดีครับแม่ค่าไฟตัวเนี่ย
นี้ก็พอได้ครับผมครับผม
นี่นะคะนี่ก็จะเป็น กำไรสวยมาก มันเป็นอะไรเป็น เซรามิก นะคะติ๋มก็จะพา ท่านผู้ชมนะคะเดินชมบรรยากาศตามเส้นถนนคนเดินเส้นนี้จะเป็นเส้นหน้าวัดพระสิงห์นะคะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าถุงผ้าฝ้าย สวยๆทั้งนั้นเลยนะ โอเค นี่นะคะเสื้อเมืองสวย นะคะ โอเค อ่ะถือ นะเต็มเลย สีอะไรสวยอ่ะ จริงว่าสีนี้สวยไหม สวยใช่ไหม อันไหนพี่ติ๋มอันไหนดี สีนี้ยังไม่เคยมี
แต่เนี้ยหนูว่าสว่าง
นี่ใช่ไหม ตัวนี้ก็ได้ ไหนอันนี้นะคะเสื้อเป็นผ้าฝ้ายใช่ไหมคะ ตัวละ
200
200นะคะ สนใจสั่งได้นะคะ ขายอยู่ทุกวันอาทิตย์นะ ขายทุกวันอาทิตย์หน้า
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ที่ไหนบ้างอะ จุด นี่ไซส์พี่ใช่ไหม ลองไหม เดี๋ยวลองก่อน เดี๋ยวแพนไว้ที่อื่นก็ได้ เดี๋ยวสต็อปไปก่อนนี่นะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ
เลย
ราคาไม่แพงนะคะ200กว่าบาทเท่านั้นเอง สนใจสั่งได้ที่ไหน มีเบอร์โทรใช่ไหม อยากได้ทั้งสอง โอเคค่ะ สองสี สีนี้สวย นี่นะคะสวยๆทั้งนั้นได้แล้วนะคะจะเอาสีนี้ หญิงเอาสีนี้ โอเคแล้วเนาะ นึกว่ามัน ค่ะติ๋มก็ฝากจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Tim 99ให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ